บทที่ 40 สู้กันไม่ได้จริงๆ คุณตลกมาก คุณแปลกมาก ผมของคุณยุ่งมาก บางครั้ง คุณก็ตัดสินใจกล้าหาญกับเรื่องราวของผมอย่างกะทันหัน เซียวจ้านถือไมโครโฟนกระโดดไปมาในห้องนั่งเล่น ร้องเพลงวันแรกของชุนเหยียนจือด้วยความกระตือรือร้น ขณะที่พ่อของเขาถือถุงผลไม้เล็กๆอยู่ที่ประตู ดูเหมือนจะตกใจ แต่ไม่รู้จะทำยังไงดี wangyibo ที่ทำผมทรงแอปเปิลกำลังกอดน้องถั่วนั่งอยู่บนโซฟา พยายามจะหัวเราะ แต่ไม่กล้า หน้าแดงไปหมด ไหล่ของเขาสั่นสะท้าน และหน้าอกก็สั่นจนเจี้ยนกั๋วไม่พอใจ เหมียว เสียงดังๆ ก่อนที่จะวิ่งออกจากอ้อมแขนของ wangyibo ไปในหน้าจอ LCD ชุนเหยียนจือยังคงร้องเพลงอยู่ เซียวจ้านกัดฟันแล้วกดปิดเครื่องเสียง จ้องมอง wangyibo
พร้อมกับทำปากบ่นเขาว่า
ทั้งหมดเป็นความผิดนาย ไม่มีอะไรทำก็ทำให้ฉันร้องเพลงทำไม ผมก็ไม่รู้ว่าคุณลุงจะกลับมาเร็วขนาดนี้ แม่ของเซียวจ้านกำลังตามมาเพราะเธอคุยกับเพื่อนบ้านอยู่ เมื่อเห็นสามียืนอยู่หน้าประตู เธอก็งง ทำไมไม่เข้าไปล่ะ เซียวจ้านเกาคอข้างหลังของเขา <laughs> ผมร้องเพลงคาราโอเกะในห้องนั่งเล่น ทำให้พ่อตกใจนะครับ แม่ของเซียวจ้านทำเสียงแบบไม่ได้ใส่ใจ และให้สัญญาณพ่อรีบเข้าไปในบ้าน ถ้าอยากร้องก็ร้องไปเถอะ กลับบ้านแล้วจะทำอะไรก็ให้มีความสุขสิ ไม่ต้องสนใจพ่อหรอก แล้วก็หันไปกระพริบตาให้ wangyibo อีป๋อก็เหมือนกัน อยากทำอะไรก็ทำไปเถอะ หวังอี้ป๋อนั่งหุบขาอย่างเรียบร้อยพยักหน้าให้แม่ คุณป้าไม่ต้องห่วงครับ ผมไม่เกรงใจแล้วนะ ย้อนกลับไปเหตุการณ์ก่อนหน้า เมื่อวันที่ 30 มกราคม ปี 2019 หลังจากเสร็จงานทั้งหมดและจัดการทุกอย่างเรียบร้อย หวังอี้ป๋อก็กลับเหอหนานเพื่อไปซื้อของขวัญปีใหม่ให้พ่อและแม่ พร้อมกล่าวขอโทษอย่างจริงใจที่ไม่สามารถอยู่ฉลองตรุษจีนด้วยกันได้ เขาสัญญาพอซื้อบ้านใหม่เมื่อไหร่จะพาพ่อกับแม่ไปอยู่ด้วยกันแน่นอน น้ำเสียงของเขาแฝงไปด้วยความภาคภูมิใจเล็กๆ พ่อแม่ของหวังอี้ป๋อไม่ได้คัดค้าน แม้ว่าจะรู้สึกเศร้าที่ลูกชายอยู่ไกลและมีโอกาสเจอกันน้อย แต่ก็ได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าอย่างน้อยพ่อแม่อีกฝ่ายก็ชอบลูกชายของตน เขาย่อมต้องมีครอบครัวเล็กๆของตัวเองในสักวัน หลังจากแจ้งแผนการเดินทางให้พ่อกับแม่ทราบแล้ว หวังอี้ป๋อก็อยู่กับพ่อกับแม่ 2 วัน แล้วมุ่งหน้าสู่ฉงชิ่ง ตอนจะออกเดินทางพ่อของหวังอี้ป๋อบ่นพึมพำว่า คำโบราณพูดไว้ไม่มีผิด แต่งเมียแล้วก็ลืมแม่ หวังอี้ป๋อเม้มปาก มองแม่แวบหนึ่ง แล้วก็แกล้งเถียงพ่อกลับว่า พ่อเองก็เคยแต่งเมียนะ พ่อของหวังอี้ป๋อมองไปที่ภรรยาด้วยความตกใจปนขำปนโมโห โห ดูลูกชายคุณสิ โตแล้ว แถมยังเถียงเก่งอีก วันนี้เป็นวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ตรงกับวันที่ 28 เดือน 12 ตามปฏิทินจันทรคติ เป็นวันที่ 2 ที่หวังอี้ป๋อมาอยู่บ้านเกิดของเซียวจ้าน เขามาถึงเมื่อวานช่วงบ่าย ตอนกลางวันเอาแต่เดินตามแม่ของเซียวจ้านแล้วยิ้มโง่ๆ ส่วนตอนกลางคืนถูกพ่อเซียวกอกเหล้าจนเมาเละ หลับเป็นตายยาวถึง 10 โมงเช้าของวันถัดไป เมื่อตื่นเช้าขึ้นมารู้ว่าพ่อแม่ของเซียวจ้านออกไปซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต wangyibo ก็เริ่มอ้อนแล้วก่อกวนคนรัก พยายามผลักเขาลงบนเตียง แต่เซียวจ้านไม่ยอมให้ได้ดั่งใจนัก หลังจากกอดจูบกันสักพัก จน wangyibo เริ่มทนไม่ไหวและพยายามจะถอด เซียวจ้านก็รีบหนีออกไปทันที